ท่านผู้ชมครับพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนั้นเปิดฉากอย่างเป็นทางการ
ใช่ครับ
นะครับในสัปดาห์นี้นะครับ แล้วคู่ที่เราจะพูดถึงเนี่ยในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของคืนนี้นะครับ
อืม ครับ
ก็จะเป็นเกมระหว่างหมาป่า
ครับ
วูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สนะครับ
อืม
เชียร์วูฟไม่มีวูฟนะฮะจะเล่นในโมลินิวส์กราวเจอกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแตกสลายมาก
โอ้โฮ
ตอนนี้กำลังก่อปราสาทกลับมา
มันเหมือนก่อทรายใน ใน เขาเรียกว่าริมหาดอะ
ริมหาดเละเลย
แล้วมัน ท ล้มไปทุกอย่างการเสียโรดี้ไปตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาล
โอ้โห ใช่แล้วทำท่าว่ายังไม่พร้อมด้วยนะครับในช่วงเวลานี้สำหรับโรดี้
ใช่ครับ ครับ
เอาละครับเกมนี้ที่โมลินิวส์ครับเป็นคู่ปิดท้าย
อืม
ของพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันนี้นะซึ่งพรีเมียร์ลีกเนี่ยประเดิมสัปดาห์แรกเตะสี่วันเลย
ครับ
พูดถึงวูฟกันหน่อยครับโค้ชจุนนะครับปีนี้ต้องบอกว่าเสียผู้เล่นแกนแกนหลักไปสองคนต้องบอกว่ารายานเอ็ดนูริเนี่ยเป็นแบ็กก็จริงแต่ว่ามันมีผลต่อเกมรุกและแน่นอนมาเตอุสคุนยา
ครับ ใช่ แกน เหมือนตัดขั้วหัวใจอะ
โอ้โห
ใช้คำนี้เลย
โอ้โห
แล้วก็ต้องบอกว่าเปล่าเองอะ โอเคอะ มัน มันอยู่ในช่วงที่วิกฤตจริงๆ
ครับ
การอุ่นเครื่องแต่ละเกมมาเนี่ย โอ้โห ไม่ชนะใครเลยอะ มันแสดงให้เห็นว่าคุณไม่มี playmaker
อืม
คุณไม่มีตัวที่สร้างเกมรุกจากด้านข้าง
ครับ
บทสุดท้ายมันต้องมาดูว่าที่มีอยู่ในเวลานี้จะขุนใครขึ้นมาได้
งานหนักจริงของวิกเตอร์เปเรราเนี่ยครับ
ครับ
ก็กองหน้าทางเลือกคนหนึ่งก็คือกอนซาโล เกวเดสนั้นก็ย้ายกลับไปลาลิก้าสเปน
ครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยทีมเนี่ยใช้ option ในการซื้อขาดก็คือยอร์เกนสตาร์ลาเซน
ครับ
หัวหอกล่างโยงมาจากเซลตาบีโก
อื้อฮือ
แล้วก็ได้เฟโลเปสปีกขวามาสองคนคนละ สิบเก้าล้านหกแสน สี่สิบ ลงทุนไปในเกมรุกนะครับแล้วก็จอห์นอาริอาสซึ่งทำผลงานได้ดีจากฟูมิเนเซ่มาแล้ว
แต่ถามว่าเราเห็นแนวทางการเล่นเป็นบอลที่เมื่อไหร่ที่เขาเซตบอลน่ะมันดูเหนียวแน่นดูดูลงตัว
ครับ อ่า
แต่การเคลื่อนตัวในแดนสุดท้ายเนี่ยมันไม่มี key man ไง
ใช่มันเหมือนไม่มีคนดึงจังหวะไหมโค้ชจุน
ใช่ คือบทสุดท้ายอ่ะคำถามเนี่ยอะไรที่จะต่อกรกับซิตี้ในเวลานี้
อืม
ความลงตัวที่บอกว่าเกมอุ่นเครื่องมันมันก็ชี้ชัดนะ เกมล่าสุดไปแพ้เซลต้าอีก
อืม
ก่อนหน้านี้คิวนาแพ้ให้อีก สองหนึ่ง คือมันมีแต่ละคำถามว่าโดนยิงทุกเกมอ่ะ
อืม ครับ
แสดงว่าเกมรับมันไม่ใช่ละ
อืม
เปล่าตั้งคำถามว่าเฮ้ยฤดูกาลนี้จะเล่นเชฟยังไงดี จากที่เดิมเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง
ยาก
โอ้โห
โค้ชจุนว่ามันดูยากมากนะ
ผมดูว่าเหนื่อย
โอ้
ยิ่งถ้าเกมแรกเปิดหัวมาแล้วยับนะ ยาวๆเลย
เนาะ โอ้นะฮะแล้วเกมแรกดันมาเจอแมนซิตี้พอดีด้วยนะครับหนักทีเดียววูฟนะครับก็น่าจะเล่นในยึดระบบเดิมนะครับก็คือ
ครับ
สาม สี่ สอง หนึ่ง
ครับ
หน้าแนบสองคนก็คือมาเชลมูเนซี่กับเฟโลเปสแล้วก็หน้าเป้าก็คือยอร์เกนสตาร์ลาเซน
ครับ
ส่วนตำแหน่งอื่นก็ไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะครับ
อ่าตรงกลางคู่
เพียงแต่ว่า มันดูไม่แข็งแรงวูฟ
ผมมองว่าแนวทางการเล่นมันเปลี่ยน เพราะว่า shape เกมรับมันมันเสียขบวน
ครับ
การเสียแบ็คที่สามารถเล่นทั้งรุกและรับได้
อ่าเอนโดริ
และสายเทคนิคดึงจังหวะให้ตัวข้างบนขยับง่าย
ครับ อืม
ในเวลานี้ต้องมาทดลองแบ็คอีก ตัวที่ทดลองมันยังไม่ เติมเต็มได้อะและสิ่งที่สำคัญคือคำถามในเวลานี้ อักบาคูเองเป็น leader นะ
อืมอืม
เป็นเกมที่เป็นเบอร์หกที่เอ้ยเป็นเบอร์ห้าที่ชัดเจนในแกนนะ ใครจะมาคู่เขาโกมิสเองกับไอ้เจ้าโดฮตี้เองพอไหม
ครับ โดตี้ก็เป็นคือมันเหมือนกับว่า
สายเวอร์วะเหมือนกันอะ
อ่ามันเป็นวิงที่มันไม่ใช่แล้วอะนะครับโอ้โหหนักถ้าเราดูแบบนี้เนี่ยคือหลายทีมในปีนี้ของพรีเมียร์ลีก
ใช่ครับ อืม
อยากให้จับตามองว่าโอเคอะทีมน้องใหม่อาจจะอาจจะดูอ่อนกว่าแต่น้องใหม่อะเติมผู้เล่นเยอะ
ใช่
ขณะเดียวกันทีมพวกวูฟนะครับบอร์นมัธเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเสียหัวใจโดนตัดขั้วหัวใจเต็มไปหมดเลย
อืม ครับ ใช่ ถูกต้อง
เป็นปีที่โดนตัดขั้วหัวใจจริงๆ
แล้วที่มันหายไปคือแนวทางการเล่น
ครับ
คนคุมจังหวะ
อืมอืมอืม
อ่ะ
ดูแล้วเหนื่อยแทนครับสำหรับวูฟอาจวูบ
เหนื่อยแทนฮะใช้คำนี้
<laughs> ทีนี้มาดูเรือใบสีฟ้าครับแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ
ถึงเวลาที่จะต้อง comeback กลับมาเมื่อปีที่แล้วออกสตาร์ทฟอร์มไม่ดีจัดหนักซื้อนักบอลมาเยอะนะครับ
อืม
คือซิตี้เนี่ยซื้อจนแฟนบอลรู้สึกว่ามันชินจนทำให้คือคือการซื้อของลิเวอร์พูลอ่ะมันสร้างความตกใจ
อืม
ทั้งทั้งที่แมนซิตี้เนี่ยซื้อเตรียมมาเหมือน
ครับ
pre-season ครึ่งฤดูกาล
ใช่
นะครับแต่ข้อหนึ่งโค้ชจุนก็คือนักบอลที่มาใหม่มันก็คือคือมันไม่เท่ากับที่การเสียเควินเดอบรอยน์
อ่า
แล้วมันไม่เท่ากับการมาทดโรดี้
มันเหมือนซื้อไข่รอให้มันฟักเป็นตัว ต้องใช้เวลาอ่า
ใช้เวลา
บทสุดท้ายเป๊ปประกาศแล้วว่า ถ้าฤดูกาลนี้มันไม่สำเร็จเขาถึงเวลาต้องจากลา
โอ้โห
เราเชื่อว่าไอ้ไข่ที่มันจะฟักเนี่ย มันจะเข้าอยู่ในช่วงฤดูกาลไหม
ครับ
อ่า คำถามว่าการขยับผู้เล่นก่อน เลือกผู้เล่นก่อนได้เวิลด์คัพตกรอบก่อนสโมสร อ่า แล้วคุณได้มาเซตทีม
อืม
มันเห็นอะไรอย่างอย่างหนึ่งที่บอกว่า คนที่ทำผลงานได้เริ่มจับจับแนวทางการเล่นได้ โอเค ตัวอย่างไอ้เจ้าตรงกลางอย่างแชกี
ครับ
เริ่มเป็น leader แล้ว
อ่ามาช่วยได้
อ่ะ อ่ะ มามุสเองก็อยู่ทางซ้าย โอเค พื้นที่ตรงนั้นนะ
อืมอืม
แข่งกับดอกูเอา
อืม
อ่ะ ตรงกลางไอ้เจ้ากอนซาเลสยิ่งมายิ่งเด่น
อืม
แล้วที่สำคัญต่อตรงกลางที่มันจะจับคู่ได้ในเวลานี้ที่ล่าสุดก็ยิงไรเดอร์
ครับ
คู่นี้ไปไปมาผสมผสานลงตัวเลย
อืมอืม
อ่ะ
คือโชคดีตรงที่ว่าวูฟมันเบา
เออถูกต้อง
นะฮะโชคดีมากแล้วก็ เนี่ยไปตัดขาวูฟมาคนนึงเอ็ดดูริ
ครับ
ซึ่งปีนี้ข้อหนึ่งที่ที่อยากให้ท่านผู้ชมจับตามองนะครับก็คือว่า ซิตี้เนี่ยจะกลับมาเล่นหน้ากว้างอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้อง
กับบอลของเดิมเนี่ยซึ่งซิตี้เนี่ยไม่เล่นแบ็คเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็ให้ปีกลุย
ครับ
มันใช้ได้ดีประมาณสองฤดูกาลตอนนี้พัง
ใช่
ไม่ได้ต้องใช้ตัวเสริมด้านข้าง
อ่าตัวคัดท้าย
โอ้ตัวคัดท้ายตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องดูว่าริโก้ลูวิสเนี่ยเล่นแบ็คเป็นหรือเปล่าแล้วนะครับเพราะลืมไปแล้วนะเขาจุน
ผม ใช่ผมเลยตั้งคำถามว่าเสียดายตำแหน่งเดียวแบ็คขวามันหาไม่ได้
อืม
แหมถ้ามีแบ็คขวาสักคนหนึ่งในเวลานี้
โอ้โหตายเลยนะมันปี๊ดตายเลยนะ
ครบเครื่อง ครบเครื่องเลย
โอ้
และอีกคนหนึ่งปีกคำถามต่อว่าทางขวามามุดจะโยกไปทางขวาได้ไหมเอาโดกูทางซ้าย
โอ้โหเสียของเนาะ
ใช่
มามูดนี่แบบ โอ้โหเสียเสีย
เออจริงๆจริงๆคำถาม
โอ้โห คือมามูดเนี่ยต้องยืนใกล้โกอ่ะโค้ชจุน
ใช่เพราะ
ยืนตรงกลางจะอยู่ที่ว่าเป็นเป้าหรือว่าจะเป็นตัวหลัง
เออดีกว่า
เหมือนตอนที่เล่นร่วมกับเอกิติเก้แต่ถ้าออกทางกว้างเนี่ยมันเป็นมามูดคนเดียวกับที่อยู่บวกอ่ะ
ใช่ครับ จบเลย นะโอ้โห
มันเล่นได้แต่ไม่คมอ่ะมันไกล
มัน มันมันจะหายไปคุณภาพในการ finishing ในแดนสุดท้าย
ใช่ใช่ ครับและทีนี้นะครับก็ตำแหน่งตรงกลางเนี่ยอาจจะต้อง
โอ้โห
พอพอโรดี้ยังไม่มาเนี่ยนี่ก็เป็นเครื่องหมายคำถามอีกว่าคุณภาพอยู่ที่นี่แล้วก็การที่ขาดเควินเดอบรอย
ครับ อืม
ไม่งั้นเนี่ยคงต้องเนี่ยซื้อแชกีซื้อ ไรเดอร์สมาเนี่ยทั้งสองคนเนี่ย
ครับ
ก็ มันระดับมันยังไม่ใช่อ่ะอ่าต้องให้เวลา
อ่าต้องให้เวลา แล้วเวลามันจะดีต่อเมื่อผลงานของทีมมันดีผู้เล่นจะมั่นใจขึ้นเรื่อยๆอื
อืมอืมเอาละครับ แต่ว่ากองหลังนี่ข้อดีคือจอห์นสโตน ถือว่าเป็น leader อีกคนหนึ่งนะกลับมาเป็นผู้เล่นที่หลายคนไปมองที่รูเบนดิอาสนะครับแต่สโตนนี่แหละครับเป็นตัวสำคัญอยู่เสมอ
ครับ ครับ ใช่
ทั้งขึ้นทั้งลงทั้งทำประตูได้
แม่อาคายี่กับเอเอเอ็นเกอีก จะหยุดถามเลยพื้นที่ตรงนี้ให้ผมบ้างเถอะสัมปทาน
อ่า <laughs>
ไม่ไม่เคยเกิดเลย
ใช่นะครับกวาดิโอก็หลุดนะครับเอาละครับโค้ชจุนจบเท่าไหร่ดี
อ่ะ อ่ะ ใช่ครับ ผมมองว่าซิตี้อ่ะมันกำลังฮึกเหิมกับผู้เล่นใหม่ที่ต้องการแสดงศักยภาพและผลงานทีมในเกมอุ่นเครื่องมันบ่งบอกให้เห็นว่าเขาเสริมเร็วเขาเติมเร็วเขาคิดได้ก่อนคนอื่น
ครับ
แล้วผู้เล่นพวกนี้ได้มาปีสั้นกับทีมได้นาน
ใช่ใช่คืออยู่กับหลายคนอยู่กับทีมครึ่งฤดูกาลไปแล้วนะครับ
อ่ะบทสุดท้ายมันก็เลยบอกว่าเขาลงตัวก่อนเข้า
ซีซั่นครับ
ฤดูกาล อ่ะโอกาสที่เกมถึงแม้จะชนะแบบโอ้โหวูฟเคยชนะได้หนึ่งครั้งนะจากห้าครั้งที่เจอกันแต่ซิตี้กินรวดคู่นี้ไม่เคยเสมอ
กินเลือดครับครับ
โอกาสที่ซิตี้ชนะและชนะเยอะด้วย
อืม
ผมมองว่า สามศูนย์
โอ้โหโค้ชจุนให้วูบเออวูบ
ครับ ครับ
ศูนย์
ครับ
ซิตี้สาม
ใช่ครับ
โอเคนะครับผมเลขสามเหมือนกันแต่ว่าแลกฝั่ง
อืม
อ่าหนึ่งสอง
อ่าสกอร์
วูบหนึ่งซิตี้สอง
ครับ
อ่านะครับ ก็จริงๆเนี่ยไปทำร้ายซื้อปีกเขาออกมาเออแบ็คเออต้องบอกว่า เอดูริมันเป็นเป็นทั้งแบ็คทั้งปีกทั้งวิงได้ในตัวเดียว
แบ็กจอมลุย
นี่คือวิธีใหม่นะฮะที่เราจะเห็นกับซิตี้ซึ่งเป็นวิธีเดิมอะที่เป๊ปเคยใช้มาห้าปีก่อน
ใช่ครับ อืมเคยทำหมดแล้ว ใช่ครับ
ตอนนี้คือ back
ตัดกำลัง
back to school
แม่
<laughs> โอเค สกอร์ตามนี้นะครับ หนึ่งสอง กับ ศูนย์สาม ครับ